ศตสาหัสสะริกาปรัชญาปารมิตาสูตร ตอนที่สอง จังหวะแห่งเกลียวคลื่น การรื้อถอน รูปขันธ์ในมหาสมุทรอันไร้ขอบเขต เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมเดินทางในธรรมทั้งหลาย ในวาระนี้ เราจะมาศึกษาจังหวะอันเป็นรากฐานของการเดินทางในมหาสมุทรนี้ ในหัวข้อเรื่อง จังหวะแห่งเกลียวคลื่น การรื้อถอน รูปขันธ์ในมหาสมุทรอันไร้ขอบเขต เพื่อทำความเข้าใจว่า การกล่าวซ้ำนั้นมิใช่ความน่าเบื่อหน่าย หากแต่คือมนตราแห่งการรื้อถอนที่ทรงพลังที่สุด ณ ท่ามกลางมหาสมุทรแห่งพระธรรมนั้น องค์พระศาสดาได้ทรงเริ่มต้นบทเพลงแห่งสุญญตา ด้วยการนำเอาขันธ์ห้า อันเป็นส่วนประกอบพื้นฐานที่สุดของชีวิต มาเป็นหัวข้อในการรื้อถอน โดยเริ่มต้นจากขันธ์แรก คือ รูป หรือ form or matter เกลียวคลื่นลูกแรกได้ซัดเข้ามาด้วยประโยคที่เราคุ้นเคยว่า ดูก่อนสุภูติ รูป ว่างเปล่า แต่แล้วเกลียวคลื่นลูกที่สอง สาม และสี่ ก็ได้ซัดตามเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอ รูปในอดีต ว่างเปล่าจากความเป็นอดีต รูปในอนาคต ว่างเปล่าจากความเป็นอนาคต รูปในปัจจุบัน ว่างเปล่าจากความเป็นปัจจุบัน รูปภายใน ว่างเปล่าจากความเป็นภายใน รูปภายนอก ว่างเปล่าจากความเป็นภายนอก รูปที่หยาบ ว่างเปล่าจากความหยาบ รูปที่ละเอียด ว่างเปล่าจากความละเอียด รูปที่เลว ว่างเปล่าจากความเลว รูปที่ประณีต ว่างเปล่าจากความประณีต รูปที่ไกล ว่างเปล่าจากความไกล รูปที่ใกล้ ว่างเปล่าจากความใกล้ หลังจากที่ได้รื้อถอน รูปในทุกมิติแล้ว องค์พระศาสดาก็ได้ทรงยกระดับการรื้อถอนขึ้นไปอีก ด้วยการรื้อถอน ความว่าง นั้นเอง ดูก่อนสุภูติ ความว่างของรูปในอดีตนั้น ก็คือความว่างของรูปในอนาคต ความว่างของรูปภายในนั้น ก็คือความว่างของรูปภายนอก เพราะความว่างมิได้มีอดีต อนาคต ภายในหรือภายนอก ความว่างก็เป็นเพียงความว่าง แล้วพระองค์จึงทรงสรุปเกลียวคลื่นชุดนี้ว่า ด้วยเหตุนี้แลสุภูติ พระมหาโพธิสัตว์ ผู้บำเพ็ญปรัชญาปารมิตา เมื่อพิจารณาเห็นแจ้งในรูปว่าเป็นเช่นนี้ ย่อมไม่ยึดมั่นในรูป ไม่ตั้งมั่นในรูป ไม่เพลิดเพลินในรูป เพราะโดยสัจจะแล้ว ไม่มีรูปที่มีตัวตนเที่ยงแท้ให้ยึดมั่นได้เลย นี่คือจังหวะของการเดินทางในมหาสมุทรนี้ มันคือการนำเอาหลักการเดิมมากล่าวซ้ำและขยายความออกไปในทุกมิติเท่าที่จะเป็นไปได้ วัตถุประสงค์คือการบดขยี้ซึ่งอนุสัย หรือความเคยชินของจิต ที่มักจะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆอยู่เสมอ การได้ยินซ้ำแล้วซ้ำเล่า จะค่อยๆกัดกร่อน และทำลายกำแพงแห่งอัตตา ดุจเกลียวคลื่นที่กัดเซาะชายฝั่ง จนทลายลงในที่สุด บัดนี้ปฐมยามแห่งการเดินสมุทรได้สิ้นสุดลงแล้ว เราได้เรียนรู้จังหวะแห่งเกลียวคลื่นเป็นครั้งแรก ในตอนต่อไป กองคาราวานของเราจะเข้าสู่ทุติยยามแห่งการเดินสมุทร เราจะมาดูกันว่า มนตราแห่งการรื้อถอนนี้ จะถูกนำไปใช้กับขันธ์ลำดับต่อไป คือ เวทนา หรือ feeling or sensation ซึ่งเป็นนามธรรมที่ละเอียดอ่อนกว่าได้อย่างไร ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร